สวัสดีค่ะ วันนี้ฟินแลนด์หิมะ วันนี้ฟินแลนด์หิมะแรกค่ะ หิมะแรก เห็นไหมคะ หิมะแรกค่ะ แต่ยายจะออกไปถ่ายตรงนู้น กำลังว่าจะกินกาแฟยังไม่กิน อันนี้รถหลานสาวค่ะ รถลูกสาว นี่ค่ะ รถลูกสาว จะออก ไปถ่ายตรงถนนค่ะ ถนนหน้าบ้าน หน้าบ้านหลาน อืม หน้าปากซอย มันเป็นซอยนะคะ โอ้ บ้านหลานค่ะ หลังเบ้อเร่อเลย ชั้นเดียวค่ะ อืม เออ ตรงนี้ที่ว่าง ทางนี้เขาไม่มีบ้านสูงกันหรอกค่ะ ทางนี้เขาจะทำชั้นเดียวแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยจะทนเย็นไหวไหมเนี่ย หิมะแรกของวันนี้ค่ะ วันนี้วัน วันจันทร์ใช่ป่ะ วันจันทร์ใช่ วันนี้วันจันทร์ นี่ ดู หิมะเราดูท้องฟ้าเป็นสีขาวติดลบศูนย์นะคะ หิมะตกค่ะวันนี้ หิมะตก เดี๋ยวยายก็จะไปยืน เดี๋ยวไปไปถ่ายหน้าปากซอยกัน เดี๋ยวไปถ่ายหน้าปากซอย หน้าปากซอยบ้านหลานนี่ค่ะ มันเป็นหมู่บ้านค่ะ เป็นหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้าน แป๊บเดียวเดี๋ยวหลานจะไปเนวละ พาเด็กไปตรวจ พาหลานไปตรวจ แป๊บเดียว เนี่ยเขาจะปลูกแบบนี้ค่ะรั้วเขาจะทำรั้วแบบนี้ค่ะ สวยไหมคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นนกเข้าไปแอบนอนอยู่ในนั้นได้ ยาย ดูโทรศัพท์จะทนเย็นไหวไหม นี่ค่ะทางโน้น นี่นี่ค่ะ มีทางออกไปถนนใหญ่ค่ะ นั่นนะคะถนนใหญ่ก็อยู่ใกล้ๆนะ โอ้น่ะกระรอกอยู่บ้านหลังนั้น ปีนขึ้นบ้านหลังนั้นแล้วกระรอก เห็นไหมคะ โอ้โห ยายไม่ได้ซูมให้ดู เดี๋ยวซูมให้ดูก่อน นั่นค่ะ กำลังปีนอยู่ใกล้ๆนะคะ นั่นนั่นนั่น นั่น กระรอก หลบฝนค่ะหลบหิมะค่ะ ปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บนี่ไม่ใช่อะไรนะคะหิมะนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไป ยายถามว่ายายถ่ายไกลไหมเนี่ยยายก็ว่ายายถ่ายไกลอยู่นะ อืม <coughs> ไปละ ถ้าสมมติว่า ถ้ามันตกมาแบบนี้ ถ้ามันนั่นนะคะมันจะลื่นนะคะ หิมะจะลื่นค่ะ นี่ค่ะ ออกมาอย่างหลาน ยังไม่ออกเลยค่ะ ยังไม่ออกเลย ตกมาเรื่อยๆเดี๋ยวยายไปยืนอยู่ตรงนี้ตรงที่คุมนี่ดีกว่า กลัวลื่น อันนี้ถัง เขาจะนั่นนะคะเวลาเขาเข้าซาวน่าหน้าร้อนนะเขาจะมามาลงมาแช่น้ำกันอยู่ตรงนี้ค่ะ นู่นตรงนู้นก็มีแต่น้ำแข็งนะคะนั่นนะ เต็มไปหมดดูนกนะคะ นก นกนก นกกระจิบกระจอก นกกระจอก ยายก็สงสารนกเหมือนกัน นี่เดี๋ยวถ่ายให้ดูสักสิบนาทีมาละ มันก็เริ่มเริ่มหายแล้วแหละ มันก็เริ่ม มันก็ตกมาแป๊บมันก็เริ่มหายแล้ว อืม ดู ดูท้องฟ้านะคะมืดครึ้มไปหมดเลยค่ะ เพราะหิมะตกค่ะ อืมได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม ยายจะจ้องนกอยู่ตรงนั้นนะคะตรงริมรั้ว ริมรั้วนั่นนะ นกมันซ่อนอยู่ตรงนั้นนะคะ หลานเอาไอ้นั่นเอาชมพู่กับเอยเอาไอ้นั่นมาปลูก แอปเปิลกับเอ่อ เอ่อ ลูกหมู อย่างละต้น เพราะเขาไม่ปลูกเยอะนะคะ เพราะเขาแพ้แอปเปิ้ลค่ะ <laughs> หลานแพ้แอปเปิ้ลค่ะ <laughs> อืม กินแล้วปากจูเลย อืม เขาเป็นมาแต่เด็กๆแล้วค่ะ ยายมาอยู่นี่ยายก็เป็นแพ้หลายอย่าง อยู่เมืองไทยไม่แพ้ มาอยู่นี่นั่นแพ้หมด อันนี้นั่นน่ะที่สระว่ายน้ำเด็กนะคะ มาซื้อมามาตั้งไว้ให้เด็ก อืม อืม แล้วก็เขาจะมีบ้าน นั่นให้เด็กเล่น เดี๋ยวจะไปถ่ายหลังบ้านให้ดูนะคะ อืม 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 ดู ดอกไม้ตรงนี้ยังไม่ตายนะคะ เห็นปะ เนี่ยตรงเนี้ยยายชอบมาปลูก ปลูก นั่นน่ะ ปลูกสตรอเบอรี่ ปลูกต้นไม้นะ ถ้า ถ้า เดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวถ้าจะปลูกก็เดี๋ยวต้องให้ซื้อดินมาใส่ ให้ซื้อดินมาใส่ อืม ที่บ้านนี้เขา เขามีทั้งแอร์ร้อนแอร์เย็นนะคะ อันนั้นตรงนู้นที่เก็บของหลานค่ะ นั่นค่ะ ที่เก็บของ นั่น มดเยอะค่ะ มุรุกุ อืม มุรุหอยนั่น ดู ตอนนี้เราก็ทำที่นั่นให้นกอยู่นะคะ เห็นไหมคะ อืม ต้นสน ดู เนี่ย กุหลาบหวาน ยัง ยัง ยังไม่ตัดนะคะ ถ้ายายอ่ะ ยายก็เป็นยาย ยายก็ไม่ตัดอ่ะ ก็อย่างนี้แหละ อืม ก็อย่างนี้แหละ ยายก็ว่าอย่างนี้ แต่ว่ายายปลูกบ้านพ่อใหญ่นี่ พ่อใหญ่นั่นของยายหมดเลย ตัดหมดเลย ตัดจนสั้นเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง อืม เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง อืม อืม แล้วก็ตายหมด อืม นะคะ โอ้ย ตกมาเยอะๆ ตกมาเยอะๆ จะได้ถ่าย <laughs> จะได้ถ่ายเยอะๆ คงจะนั่นแหละค่ะ ได้คงได้คลิปเดียวนี่แหละค่ะ คลิปแรก <laughs> คลิปแรกของวันจันทร์ แล้ววันหิมะแรกของฟินแลนด์นะคะ หิมะแรกของที่เนี่ยค่ะ ที่จังหวัด ที่ยายอยู่นะคะ มันก็ไม่ไกลไม่ไกลจากหลานเท่าไหร่หรอก ก็ขับรถก็ ขับด้วยเล่นด้วยก็ประมาณครึ่งชั่วโมง ที่หลานจะนั่น นะคะ นี่ค่ะ อืม อืม เสียงรถมา ไม่รู้หลาน เคยจะมากินข้าวบ้านหรือเปล่าไม่รู้ อืม คงไม่ใช่อ่ะ คงไม่ใช่ อืม โอเคนะคะ สิบนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวยายกินกาแฟก่อนแล้วยังไงเหรอยายจะออกมาถ่ายให้ดูอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ